สวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้ท่านก็จะได้ รับชมรับฟัง ท่านกำลังรับชมรับฟังช่อง เรื่องเล่าสยองนะครับ เรื่องเล่าสยองนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านนะครับผม มาอยู่ที่บ้าน ผมก็ได้ กลับมานะครับ กลับมา สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นะครับ ก็คือมาคืนแรกนะครับมานอนคืนแรก ปรากฏว่าตุ๊กแกนะครับ มันจะร้องประมาณ 3-4 นาทีนะครับ มันจะร้อง แล้วก็จะร้อง5 ครั้ง5 ครั้ง ทุกครั้งนะครับ5 ครั้ง ร้อง5 ครั้งนะครับแล้วก็ผ่านไป 3-4 นาทีมันก็จะร้องอีก ผ่านไป 3-4 นาทีมันก็จะร้องอีก พอตกกลางคืนมา ผมก็ได้ นอนหลับนะครับ แต่ว่าก็มีอาการ เหมือนคนแบบมาสะกิดนะครับก็ สะกิดครั้งแรกผมก็ไม่ว่าอะไรสะกิดครั้งที่สองสะกิดแล้วเรานอนไม่หลับนะครับเรานอนไม่หลับ สะกิดครั้งที่สองผมก็นอนตื่นขึ้นอีกแล้วก็นอนไม่หลับอีก พอจะหลับที มันก็ดึกแล้ว คือปกติผมนอนเที่ยงคืนนะครับ มาคืนแรกผมนอนเที่ยงคืน สักตีหนึ่ง ก็มีคนมาสะกิดอีก ครั้งแรกตีหนึ่งครั้งสองก็ ตีสาม ครั้งที่สามก็ตีสี่ ผมก็ไม่รู้อะไรผมก็ ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ก็เลยแบบ เลยสะกดไว้ไม่รู้ว่าไปโดนใจอะไรท่องคาถาสะกดไว้ สะกดปั๊บ ปรากฏว่าวันต่อมา ตอนเช้า ตุ๊กแกเนี่ยมันจะร้อง ตอนกลางคืนแล้วก็ตอนกลางวันด้วย ปรากฏว่าตื่นเช้ามาตุ๊กแกไม่ร้อง มันจะร้องนานๆทีประมาณ อาจจะประมาณสัก3-4 ชั่วโมงนะครับถึงจะ ถึงจะร้องครั้งหนึ่ง แล้วก็ หลังจากคืนที่สองมาผมก็นอนหลับสบายดีนะครับ ก็ผมไม่คิดว่ามันจะอะไร จะขนาดนั้นนะครับขนาดมานอนที่บ้านนะครับก็ยัง นอนยากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับก็คือ หลังจาก 2-3 วันที่ผมได้กลับมาบ้านนะครับผมก็ เผอิญเดินไปนะครับจะไปโอนเงินนะครับ จะไปโอนเงิน ยาย ไอ้คนโอนเงินอยู่ไหมวันนี้ เพราะว่าคนโอนเงินเนี่ยไข้แตกว่างั้นนะครับเป็นเรื่องที่สอง เดี๋ยวผมช่วยนะยาย ช่วยนะ เดี๋ยวผมช่วยอ้าว แล้วแต่อาจารย์จะช่วย ช่วยได้ก็ช่วย ผมก็เลยช่วย สะเดาะเคราะห์ให้แล้วก็ แก้ปวดให้ นะครับ ก็เลยเจอพรุ่งนี้ตอนเช้า วันต่อมาผมก็ ถามยายว่ายาย เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างไอ้ หลานสาวยายเป็นยังไงบ้างโอ้โหอาจารย์ ตื่นตอนเช้ามัน ลุกขึ้นหุงข้าวหุงปลาได้สะดวกสบายแล้ว แล้ววันนี้วันลงคลิปผมก็มาถามอีกเป็นไงบ้างไข้แตกแล้ว พอหายไข้แตกแล้วเป็นไงบ้าง โอ้ไปทุกวันเลยทำสวน ไปทุกวัน หลังจากที่ไข้แตกมาแล้ว เพิ่นว่าพรุ่งนี้ผมก็จะกลับบ้านผมก็จะกลับเมืองเลยนะครับผมก็ ยายก็บอกว่าเอาส้มปลากลับไปด้วยไหม ได้เลยยายไม่มีปัญหา ยายก็จัดการให้นะครับ เอาเรื่องที่สามนะครับ เรื่องนี้ หลวงนานะครับ ถ้าภาษาอีสานเขาเรียก หลวงอาวนะครับแต่ท่านเป็นพระก็หลวงอาวนะครับ ผมก็ เห็นท่านบ่นว่า ผื่นขึ้นนะครับ ผื่นขึ้น 3-4 วัน 3-4 วันแล้วผมก็ ไหนมาดูซิเมื่อคืนนี้นะครับผมก็ทำให้เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็ทำให้ เมื่อคืนของคลิปที่ผมจะลงวันนี้แหละครับ ผมก็ทำให้ อ้าว เดี๋ยวผมจะเป่าให้เดี๋ยวผมจะเป่าให้แล้วกันอ้าวเป่า หลวงน้าก็บอกว่าดีขึ้นนะดีขึ้นเอาถ้างั้นก็ก่อนจะนอนก็เอาอีกสักครั้งแล้วกัน ก็จัดให้อีก พอพรุ่งนี้เช้ามาก็ ดีขึ้นประมาณ 80% นะครับ 80% แล้วก็มีคนนะครับมา เรื่องที่4ก็มีคนมาถวายสังฆทานนะครับ เรื่องที่4มีคนมาถวายสังฆทานนะครับ ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับท่านก็คือคนที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ รายชื่อที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็ มีคนมาถวายสังฆทานบอกว่า ถวาย ให้แก่ ลูกชาย ผมก็สะเดาะเคราะห์ให้แล้วก็ คือเรื่องมันมีอย่างนี้นะครับก็คือยังไม่เข้าพูดยังไม่เข้าใจนะครับ <coughs> เรื่องมีอยู่ว่า <coughs> มี3ผู้หญิงนะครับผู้หญิง3คน มากับลูกกับหลานนะครับรวมทั้งหมด6คนนะครับผู้หญิง3ผู้ชาย3นะครับ <coughs> ผมเดินผ่านมา เจอพอดีผมเลยบอกว่า อาตมาถวายแทนได้ไหมแต่ว่าเขาก็บอกว่าได้ โอเคงั้นก็ขึ้นศาลาเลย พอขึ้นศาลาเสร็จผมก็ เป็นยังไงมาไง <coughs> เป็นไงมาไง ผมก็ ถวายสังฆทานใช่ไหมถวายสังฆทานแล้วก็บอกชื่อด้วย พอถวายสังฆทานเสร็จผมก็ สะเดาะเคราะห์ให้นิดนึงเพราะว่า คุณโยมเขาเจ็บคอผมก็เลย สะเดาะเคราะห์ให้กินน้ำแก้วหนึ่ง นะครับ แล้วก็ <coughs> ถามไปถามมาผมก็บอกว่า ผมช่วยได้นะ จะช่วยอะไรอ่ะอย่างเช่นอ้าว ทำเสน่ห์อย่างนี้ผมช่วยได้ แก้เสน่ห์อย่างนี้ผมก็ช่วยได้ผมบอกตรงๆไปอย่างนี้เลยนะครับผมก็บอกตรงๆไปเลย ผมบอกตรงๆไป แล้วอยู่ดีๆ ผมจำไม่ได้ว่าพูดเรื่องนี้ได้ไงก็คือ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าอายุ17ปีนะครับเขาก็มาถามว่า ตอนสรุปใจความผมสรุปใจความได้ว่าตอน อยู่ม.4 นะครับ ถ่ายรูปกับเพื่อนนะครับ ไม่เห็นขานะครับก็คือถ่ายรูปกับเพื่อนเยอะๆเนี่ยทุกคนเห็นขาหมดนะครับ แต่ว่า ตัวเธอนั้นตัวผู้หญิงคนนั้นนี่ ไม่มีขานะครับ ตอนอยู่ม.5 เขาก็มาถ่ายรูปอีก ปรากฏว่าหน้าข้างหนึ่งหายไปนะครับ หายไป ผมเลยบอกว่า คงจะเป็นเจ้าที่ ที่อยู่โรงเรียนละมั้งเขาเป็นคนทำนะครับ แต่ผมมาวินิจฉัยดูแล้วนะครับผมว่า น่าจะเป็น เด็กชายที่มาถวายสังฆทานให้เด็กชายคนนั้นนะครับเด็กชายคนนั้น จะเอาไปอยู่ด้วยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับจะเอาไปอยู่ด้วย แต่ผมก็ สะกดไว้ให้แล้วนะครับก็คือสะกดไว้ไม่ให้เขามารบกวนถ้าเขามาเขาก็จะเข้าตัวไม่ได้นะครับ เขาก็จะมาทำร้ายเราไม่ได้นะครับ ปกติเขาไม่ทำร้ายเราเขาแค่แบบมากวนเราเฉยๆแต่ว่าถ้าผมสะกดให้แล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับเขาก็จะไม่มากวนนะครับไม่มารบกวนเรา นะครับ เมื่อ <coughs> หลังจากออกจาก ศาลาเสร็จโยมเขาก็ถามว่า เมื่อ10 ปีก่อนเนี่ย ลูกได้คลอดออกมาได้เสียชีวิต ไม่รู้เสียชีวิตแบบไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับไม่ได้สอบถามเท่าไหร่นะครับก็เลย บอกว่าโยมเขาก็บอกว่า เมื่อ10 ปีก่อนเนี่ย เขามีลูกปั๊บ ลูกเขาตายแล้วเขายังไม่ได้ตั้งชื่อ พอมาถึงปีนี้ไปดูหมอมา หมอบอกว่า ลูกที่ตายไปไม่ได้รับส่วนกุศล เขาก็เลยรวมตัวกันเพื่อที่จะทำบุญกุศลให้ <coughs> แล้ววิธีแก้จะแก้ยังไงเขาก็บอกว่า แล้วเขาถามผมนะครับว่าแก้ยังไงผมก็บอก ทีแรก ผมก็บอกว่า ก็บอกลูกสิบอกลูกสิ บอกลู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 กเอ้ยแม่ถวายสังฆทานให้แล้วนะ แต่ด้วยที่เขาไม่มีชื่อนะครับ เขาก็เลยไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับไม่รู้ว่าใครส่งให้ ใครส่งบุญมานะครับแล้วก็บุญนั้นไม่ได้เจาะจงแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ ไม่รู้ว่า จะส่งให้ใครดีนะครับ คราวนี้ถามอีกว่า แล้วชื่อนี้มาจากไหนล่ะ ชื่อที่อยู่ในกระดาษเนี่ย อ๋อ เขาอยากได้ชื่อนี้ โอ้ ผมเลยเข้าใจเลยว่าถ้าอย่างนั้น ก็โยมเวลากรวดน้ำก็ให้เอาชื่อนี้นะ ไปเรียกเขามานะว่าแม่ได้ทำส่วนบุญส่วนกุศลให้แล้ว บอกชื่อนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้นะ ไปช่วยเขานะ พอทำเสร็จแล้ว แล้วเขาก็จะมารับเอาเองนะ เพราะว่าเขามีชื่อ เขาชื่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อให้ เพราะว่าอยากได้ชื่อนี้ บอกแม่ว่าจะเอาชื่อนี้ เขาก็ คุณแม่ก็เอาชื่อนี้ให้ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็อาจจะบางครั้งก็อาจจะพูดงงๆอยู่ แต่ว่าก็ สำหรับ1สัปดาห์ที่ผมไม่ได้ทำคลิปมานะครับ ผมก็ คงจะ อยากจะมาอยู่สนุกสนานอยู่ในบ้านอยู่สนุกสนานนะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องทำคลิปวิดีโอนี้เท่าไหร่ นะครับ สำหรับ เรื่องที่4นี้ก็เป็นเพราะว่า โดยสายเลือดแล้ว ผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่อยู่โรงเรียนสามชัยเนี่ย เจ้าที่นี้ไม่มีส่วนเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าจะเป็นเพราะว่า เด็กคนที่ตายไปนี่ เป็นคน มาขอส่วนบุญนะครับ มาขอส่วนบุญ มันก็เลยเป็นเหตุให้ ผู้หญิงคนนี้เวลาถ่ายภาพชอบ มีอะไรที่ผิดปกติไปปกติที่ไม่เหมือนคนปกติอะครับ และเขายังบอกว่าเขาเห็นผีด้วย ผมเลยบอกว่า ถ้าดูคลิปของอาตมาเนี่ย ถ้าดูคลิปของอาตมาแล้ว โยมจะรู้เลยว่าโยมไม่ได้เห็นผีคนเดียว ยังมีอาตมาอยู่เคียงข้าง ยังมีคนที่เห็นผีอยู่เหมือนกัน แล้วพี่เขาก็บอกว่า ทำตัวให้ชินนะ อาตมาก็เลยใช่ใช่ใช่ทำตัวให้ชิน แต่เขาก็บอกว่า ไม่กล้าแล้วไม่กล้าทำตัวให้ชินแล้วเพราะว่ากลัวเหลือเกิน แต่สำหรับ ผู้หญิงนะครับจิตใจก็จะอ่อนนะครับจิตก็จะอ่อนนะครับแต่ถ้าเป็น ผู้ชายเนี่ยจิตก็จะแข็งนิดนึง ไม่กลัวอะไรนะครับสำหรับผมผมก็ไม่ค่อยได้กลัวเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้มารบกวนเขาก็มารบกวนเราแหละครับแต่ว่า เราไม่เห็นว่าเรา เราไม่เห็นเราไม่รู้ว่าเขามารบกวนเรา แต่ไงก็ช่างผมก็ได้ สะกดไว้แล้วนะครับ สะกดวิญญาณไว้ให้แล้ว แล้วเขาก็จะมีความสุขนะครับ ถ้าปีหน้าเดือนสงกรานต์ผมก็จะกลับมาอีกนะครับ กลับมาอีก กลับมาที่บ้านนี้ ถ้าเขากลับมาผมก็จะมาช่วยเขานะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ